ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเก้าเมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าเมษายน ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวถึงสี่ดวงที่ลอยกลางฟ้าชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่นับตั้งแต่ดาวอาทิตย์ซึ่งทรงคุณเป็นมหาอุดดาวพุธดาวศุกร์และดาวมฤตยูนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวที่นอกจากได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแล้วยังไปเป็นเอ่อยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎโดยตรงแสดงว่าดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์หน้านี้ทอแสงมากๆทีเดียว หมายความว่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่การเงินของชาวกรกฎจะพลิกกลับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นใครที่เคยมีความวิตกกังวลไม่สบายใจในเรื่องการเงินการทองมีความรู้สึกกังวลเกี่ยวกลัวว่าการเงินจะชักหน้าไม่ถึงหลังหรือแม้แต่รายจ่ายเยอะก็ตามก็ขอให้คุณได้รู้ได้สบายใจไว้ว่าในสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของการเงินการทองนะครับ เปิดมาวันจันทร์เป็นวันที่ดีครับติดต่ออะไรจะมีความสำเร็จได้ผลแล้วก็จะมีไม่ดีอยู่สองวันคืออังคารกับพุธเป็นสองวันที่จะมีแต่เรื่องหงุดหงิดรำคาญใจมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจมีเรื่องทำให้ต้องคิดมากมีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องมีความรู้สึกสับสนนะครับแล้วก็ระมัดระวังการถูกพูดโกหกการถูกหลอกต่างๆนะครับในช่วงวันอังคารและวันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเป็นสามวันที่ดีมากเป็นสามวันที่คุณจะแฮปปี้มีความสำเร็จติดต่อการงานก็จะได้รับความสำเร็จนะครับจะได้รับการสนับสนุนหรือความเห็นชอบเห็นด้วยจากคนรอบข้าง แล้วก็มีโอกาสจะมีโชคดีจากเพศตรงข้ามด้วยความหมายคำว่าโชคดีตรงนี้เพศตรงข้ามอาจจะเอางานมาให้หรือไปดีลกับเพศตรงข้ามแล้วมันมีความสำเร็จมันคล่องตัวนะครับมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุยอะไรแล้วมันง่ายจังเลยมันสำเร็จดีจังเลยนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีครับดาวนะครับดาวเสาร์ที่ยังคงเล็งลัคนาชาวกรกฎอยู่นั้นต้องบอกว่ามันเป็นการเล็งที่ทำให้คุณนั้นมีทั้งสุขและทุกข์สลับกันไปในเรื่องของความรักนะครับและในสัปดาห์หน้านี้นะครับดาวศุกร์เองนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความรักด้วยแสงในตัวของมันเองนั้นโคจรเป็นปะ นะครับมันหมายความว่าชาวลัคนากรกฎนั้นถ้าดูด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวต่างๆประกอบกับดาวเสาร์และดาวอื่นๆรอบๆนั้นเนี่ยคุณมีความรู้สึกระแวดระวังความรักยังไงชอบกลมีความรู้สึกสังหรณ์ใจหรือว่าคิดอะไรไปในทางลบมีความรู้สึกระแวงเรื่องความรักขึ้นมาเฉยๆแต่แท้ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับในดวงของคุณเองฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎลดความระแวงลดความไม่สบายใจของตัวเองลงไปซะบ้างจะได้มีความรู้สึกปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ย้ำว่าวันอังคารและวันพุธเป็นสองวันที่ไม่ค่อยดีนะครับ เอ่อความสบายใจในเรื่องของความรักนั้นน่าจะเข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์แล้วก็คือในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าเมษายนคุณจะสบายใจขึ้นคุณจะแฮปปี้ขึ้นใครที่คุยกับแฟนไม่ค่อยเข้าใจกันไม่ค่อยรู้เรื่องกันก่อนหน้านี้น่าจะมีการปฏิสัมพันธ์กันหรือว่าพูดกันในทางที่ดีขึ้นได้ในช่วงปลายปลายสัปดาห์ตามที่ซินแสหมิงมองจากดวงดาวตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับภาพโดยรวมผมถือว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนากรกฎนั้นดีขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนๆนะนะครับนะครับดีขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนๆโดยเฉพาะชาวลัคนากรกฎที่เกิดในวันอาทิตย์วันพุธวันศุกร์นะครับดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนๆแล้วก็วันจันทร์ด้วยนะครับส่วนวันอื่นๆก็ดีลดหลั่นกันลงไปก็ช่างมันเถอะครับยังไงก็ถือว่าดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนๆแน่นอนซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนากรกฎทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี